เนื่องจากคลิปนี้ผมขี้เกียจทำ intro ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันได้เลย let's go คุณกัส mod ในวันนี้นี่จะเป็น mod เบาสมองนะครับวันนี้
อืม เบาสมอง
เบาสมองครับเป็น mod สตีฟนะครับ mod สตีฟนะครับ
ว้า
สตีฟใจเกเรนะครับ
ตีบตอก
ตีฟโดนตอกเลยตอกโดนตีฟ
<laughs>
ครับ
ตีบโดนตอก อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วอัด
อ้าว อัดแล้ว นี่มาแล้ว test ครับ test ครับ test เสียงครับ test เสียงครับ
ปั๊บเซตไมค์ก่อนสักครู่
ดีนะครับดีนะครับ
โอเค
mod วันนี้เราเบาสมองนะครับวันเนี้ย mod วันเนี้ย
ผมเห็นกัดส่งมาบอกว่า mod ผีตอกอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับมันเป็น mod เบาสมองครับ เป็นสตีฟโดนสตีฟจะมาตอก อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงงั้นเราก็ basic Minecraft basic Minecraft กันก่อนดีกว่านะพูดทุกคลิปเลยเนี่ย <laughs> let's go ครับรู้สึกว่าเราจะเกิดอยู่ในป่าต้น birch นะครับนี่ แบบไม้สีขาวพูนเลยแล้วก็เหมือน มันนั้นด้วยนะ เวลามันมีมันจะออกมามันจะมีเสียงเพลงอ่ะ
What?
แต่มันจะมีเสียงเพลงมาก่อนเสียงเพลงมา
เสียงเพลง
เพลงร้องยังไงครับลองโชว์หน่อย
จะได้ตุ้ยตูนไหนน้องน้อง
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชาย
ไอ้
<laughs>
ยียาลาเดกาเลยวะ
ใช่ครับ เว้ยมันมี skill เหมือนมันมี skill ด้วยนะไอตัวเนี้ยมี skill ด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ
skill แล้ว
skill ปาขี้ครับมันปาขี้ใส่เราอ่ะ
skill ไป
ใช่เอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับเราวันนี้เรามี
ขี่ซะด้วย
mod สปาร์ตาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
มอสตับซับ เออ เฮ้ย
mod สปาร์ตา
มอสสปาร์ตา
ใช่ครับใช่ครับ
ลิ้นไม่พร้อมใช้งานเท่าไหร่
อะไรนะอะไร
โอ้ยผมมีกล่องเล่นใหม่
แต่ครับมีคนเล่นใหม่
คิดว่า
เอาแล้วครับจังหวะนี้
อาวุธมันสู้กับกูได้ คิดว่าเฟี้ยวมากไว้วะ
ผมว่าเราไปหาขุดหินกันไหมโอ้เจอวัว โอ้ เรามารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะเจอหรือเปล่านะครับ โอ้
เฮ้อ
โอ้โอ้ เสียงอะไรวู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 เขียวเกิดเขียวเกิดเขียวเกิดเฮ้ยแต่เราอยู่ในที่ที่ดีมากเลยครับเนี่ยมีทุ่งโล่งด้วย
เอาล่ะ ใช่เลย
เราไปทำบ้านแบบ basic basic ไหมครับวันนี้แบบบ้านสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้
ลงก็เจอผีดิ
ก็ ของชอบ
อ๋อมัน
ยาว
ใช่ใช่ใช่โอ้แต่ตรงนี้ต้น birch ลอยได้นะครับเนี่ย
ต้นไม้พันธุ์ยุโรป
ต้นเบิร์ด56
นี่เนี่ย
โอ้นี่จะเกิน56แล้วนี่จะเป็นแบบสักประมาณแบบ9
มาไป โอ้แต่ตรงนั้นมี jungle นะครับ
อ้าว
ฝั่งนู่นเป็น jungle ครับ
jungle ไหมโอ้ยตรงนู้นมีนู่น
โอ้ยทางนั้นไปเลยครับไอ redwood ครับ redwood เพื่อนรักครับอุ้ยตรงนี้มีหิน โอ้ ขุดหิน แต่เงียบอะแบบเงียบมากอ้าวเนี่ยเงียบแล้ว มาเลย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  เพราะว่า เราต้องไปในทาง
เนี่ยพี่วินตอนนี้โดนแล้วแหละ
น่าจะโดนแล้วครับ
โดนตอก
ไปพันนึกโอ้ตรงนั้นมี
ไอ้เฮียขางกู
<laughs> กูอุ่น
ไอ้เฮีย กูเป็นคนเหมืองอยู่ไอ้ควาย
<laughs> มันต้องถึงเป็นสโตน <laughs> ปัน ผมว่าเรา อ้าว อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ดึงมันมาครับดึงมันมา
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยควาย
เกิดอะไรขึ้น
เอาเรื่องมึงน้อยเออ กูเพิ่งรู้
ใหม่เลยเฮีย
กูเพิ่งรู้ว่าเรื่องมึงน้อย
โอ้ยตอนแหละ
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้จริงเหี้ยรู้ไม่รู้ว่าเรื่องมึงน้อยแต่ทำไมมีความสุขจังวะ
เฮ้ยหรือว่าวันนี้เราจะลงเหมืองเลยครับเรามาแบบเราไม่ต้องสร้างบ้านเราลงเหมืองไปเจอมันเลยไหม
ได้เลย
ผมว่าลงเหมืองเลยไหมลงเหมืองเลยดีกว่า ไปหาเหมืองใหญ่ๆลงเลยครับรูใหญ่ๆไปนะ
พี่วินเก็บอาหารไปดิเก็บอาหารไป
เอา
มีอาหารเปล่ามีอาหารเปล่า
น่าจะกำลังอันนั้นอยู่ครับน่าจะกำลังคราฟของอยู่
กด
เรื่อง
เหี้ย
โอ้ตรงนั้นมีไบโอมซากุระด้วยโอ้ย
โอ้ เฮ้ย
อียังมาพูด มาแล้ว
ตอกกันในทุ่งกันหอมหวานไหมปะ
สบายดีกว่าครับงั้น let's go ครับอุ้ยมีทุ่งลาเวนเดอร์ด้วยครับ
จัดไป
ชายฉกรรจ์3คนกับทุ่งลาเวนเดอร์นั่น
เราไม่ต้องรอผีแล้วเราอะไรได้ปะ
ไปเลยทั้งนั้นอะ
อ๋อ
โอ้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 
โอ้
เดี๋ยวบอกนะ
ที่เป็นน้ำอ่ะ
อ๋อทำน้ำเหรอ โอ้งั้นจบแล้วมันไม่เกิดแล้วล่ะถ้าทำน้ำ อันนี้เขาเรียกถ้ำไหมครับ ไม่เรียก
ซ่อง
โอ้
เรียกซ่อง
ซ่องดู
โอ้ย คนเกาหลีนะครับซองดูฮี
แทงรูโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> เออดีแล้ว
ทำโง่
โอ้มีถั่วดำด้วยครับงั้นลงเลย let's go มามา
คลิปนี้แม่ง 18บวกไอ้เหี้ย
มา <laughs> เรามาเป็นสกูบิดูครับ
อะไรวะ
แก๊งไขปริศนาครับ นี่เราโดนตอกเลยเหรอเนี่ยเมื่อกี้คุณวินวิ่งมาตอกผมอะแบบ
เอ้ยอะไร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 อย่า
เหี้ย
ผมฟ้องนะ
เหี้ย อะ
ฟ้องอะไรนะครับ GTA อะไรนะครับ
เออหมดฮะมาจะ
จากนั้นจัดไปครับปรับโหมด hard เลย
มา มาจะซอยยิบยิบเลยอะ
ไม่ใช่ว่าปรับปุ๊บ
ตอกตอก
วัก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 มาเลยนะเสียงมันจะกระตุนกระตุนหน่อยอะเสียงเวลามันออกมา
นี่
ภาษาอังกฤษตะกี้ไหม
โอ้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 
รูเยอะ
ลงมาเลยครับลงมาเลยทำ
เอา
หลุมละ
หายแล้ว
เชียก
โอ้โห
ได้
โอ้โห
ผมกำลังจะตาย โอ้โห
แหลมแหลมแหลมเลยครับแหลมเลยโอ้ยเป็นโหนดเลยมา เอาแย่ละแย่ละ แย่ละ
โดนมุมฆ่า
แล้วทำไงครับตอนนี้ของอยู่ตรงไหน
ขึ้นไป
อยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่ครับ ได้เลยอ่ะบล็อกกับผมกันแล้ว ไม่ได้ยินอะไรหรอกครับน่าจะตาน่าจะหูฝาดครับคุณก็ อะไรอ่ะ เขากรีดอะไรอ่ะ <laughs> มันเงียบจังอ่ะมันไม่เกิดเลยมีครับมีครับมีเกาะครับ
ขอหน่อย
นี่ครับเอาไปเลยเอาไปเลยแต่มันไม่ได้ยินเสียงแปลกๆอะไรเลยใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงแบบวอกวอกแวกวอกวอกวอกแวกแวกแวกอะไรสักอย่าง อ่ะ รู้เรื่องกับเบื้องแตก <laughs> รู้เรื่องกับเบื้องแตกตายต่อหน้าต่อตาเลย
เสียงมันยิงแรงจังวะเข้าหัวกูเหรอ
มันน่าจะนะครับ มันตายเรียง
ตายแล้วตาย
hard mode เลยครับ
ทหารมัน headshot ได้อะ
ใช่ใช่ครับ
มึงโหดไปไหนวะ
ไอ้ตรงนี้เหมือนลงได้ครับคุณกัตแต่ผมยังไม่สุดมากอะ
ได้ต้องเข้าไปสุดๆต้องมิดลำโอเค
กลัว อ่ะโอเค มิดละมิดอิมตีมเลยครับตอนนี้โอ้ยโอ้ยเหล็กเอาไปครับแบ่งกันเอาไปเลยครับ
เล็ก
เจ้าเหรอ เจ้าเหรอ
เล็กของเขาเล็กไหน
ผมให้ไปแล้วนะครับอยู่กับใครอ่ะ
มึงหมดเลยใช่ไหม
เจ้าหรือเปล่าล่ะ
เออ
หลังนี้มีได้คนเดียวเท่านั้นนะ
อ่ะไฟ โอ้โห
แล้ว
เออ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหล็กมา
ผมว่าไม่น่าจะเจอไม่น่าจะเจอแล้ว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยของใครบ้างวะ
What?
ทักทายทักทาย say hi say hi
ใครโดน
โอ้ย
อะไรอะไร อะไรอีกแล้ว มันลงมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ยมาเอามึง เอามันลงตามมาด้วยทำไม
โอ้
เชียร์พี่ปะ
โห
ไอ้เหี้ย
เจ็บตาย
มูแรงมึงไร้ประโยชน์มากไอ้เหี้ย
กูจะดูกูอะไรกูดูเว้ย
ไอ้เหี้ยปะ
ดูนะ ดูนี่นะ อ้าว
เฮ้ยชิงกับโลกกับอเมริกา ไปผมว่าขึ้นดีกว่า
ถ้าเกิดเตรียมนี่คือแบบระดับกัปตันอเมริกา
ผมว่าขึ้นดีกว่าครับผมว่าเราต้องหาถ้ำหาอะไรลงซะแหละ
เอาอาหารก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินข้าวไปก่อน
โอ้ย
โอ้โห ทุกอย่างมันเป็นความผิดของไอ้แกะ
แม่งเบาจังวะไอ้เหี้ยกูค้ามาทำไมเนี่ย
คุณกัสน่าจะเป็นที่ถือโล่ครับถือโล่มันให้ถือมือเดียวหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> แรงขึ้นเยอะเลยไหม
อ๋อใช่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 
มันมี two hand กับ one hand เห็นไหม
อ๋อแม่งชาร์จโคตรนานเลยถ้าถือโล่อะ
เฮ้ยตรงนี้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 ครับถ้ำ โอ้ทำน้ำ
ทำไมมีแต่น้ำอ่ะ
อุ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วคุณคัด เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยมันซ่อนรูปมันซ่อนรูป
ไหน เหี้ยกูตาย
<laughs> ออกมาก่อนครับ
อ๋อ
โอ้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 
โอ้
กูอะไร
ปรับลงก่อนไหมปรับลงก่อนไหม
อยู่ไหนอะของอ๋อ
ปรับลงก่อนไหมปรับลงก่อนไหม เอ้า peaceful
เหี้ย
ถ้ามันไม่มีเราก็เสกเอาไหมผมว่าเราเสกเอาไหม
ขวาน ขวานกูอ๋ออยู่นี่
ผมว่าเราเสกเอาไหมถ้าไม่มี
เดี๋ยวเราไปเสกเดี๋ยวเราไปเสกข้างบนถ้าไม่มี
นะครับ
กี่โมงแล้ว
อ๋อ
อีก10 นาทีครับอีก10 นาที อุ้ยเจอไม้ชาร์ปครับเจอไม้ชาร์ป
อ๋อจะมาช้า
อ๋อ
ตอกมัน มันจะตอกใช่ไหมเออมาเช้าน่าจะเกิดนะ
ใช่ใช่ใช่ที่ของมันเลยนะเนี่ยถ้าเป็นสตีฟดิเวลเลอร์นี่เราน่าจะโดนไปแล้วครับเนี่ย
นี่ที่ไหนครับ นี่ที่ไหน <coughs> อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ไม่ได้เจ็บที่ตัวเจ็บที่ตูด
ใช่ครับ
เห็นก็บอกผมบอกแล้วไม่ต้องรอหรอกกันเองเลย
ฮะ
จบ
น่ากลัวเฮ้ยมีคนเจอ diamond
อ้าวเลส
ผมจะเอาจูดี้ผมเสียบรูเบิกบานทุกพี่
เจอได้ เจอได้อีกเหรอ แล้วเขาอยู่ตรงไหนอะไม่เห็นเห็นแต่ชื่ออย่างไกลเลย
ผมเดินมั่ว
ไม่ใจอะ
ผมอ๋อ
พี่อะไรอะ
มันติดไม้ติดไม้ติดไม้
รู้ว่าพี่หยุดทำไม
โอ้ไฟหมดแล้วนะ
จะเกิดไหมเนี่ย
ไปพี่เราเหนื่อยจุดจีเข้าไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันคุณกัส โอ้บรรยากาศคือแบบน่ากลัวจัด โอ้ โอ้ โอ้ของเกณฑ์ เอ้าอยู่ไหนกันหมดแล้วเหรอ
ผมอยู่กันอะ
อยู่ไหนกันล่ะ
ไม่มี
โอ้เห็นแล้ว เอ้า
ไม่มี
ว่ามันไม่เกิดจริงดิ
ไปขึ้นข้างบน
ผมว่าเราขึ้นข้างบนดีกว่าครับคลิปมันจะได้ไม่ยาวมากครับ
วิ่ง
นี่จะวิ่งเลยมาผมว่าเรา
มา
ลองมาเสกกันดีกว่าครับ มามันกดเสกยังไงนะครับคุณกัดเอา
ซับ ทับ เอา OP มาก็ได้
ทับอะไรนะครับทับ spawn เลยใช่ไหม
ทับ summon ครับ summon
summon เห็นยังไงนะ
SUMMON ครับ
SU อ๋อทับ summon
แล้วก็เป็นว่าชื่อแม่ง
นี่ไงครับมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ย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 มาเอากูต่อมาเอากูต่อไอ้เหี้ยมาต่อกูต่อ กูจะหนีกูหนีไม่ได้กูหนีไม่ได้กูหนีไม่ได้
เอาต่อครับเอาต่อ เอาต่อ
อย่า อย่า โอ้ยตายตายตายกูตาย
มันตอกกูพี่มันตอกกูพี่มันตอกกูพี่มันตอกกู
เออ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 เฮ้ยมันโดดได้ด้วยมันโดดได้ด้วย เออเออ
เต็มเลยตรงนี้เลย
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เลย
จัดไปครับเฮ้ย
ไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
โอ้โหท่าโคตรเหี้ยเลยโอ้โห
ไม่ถามสุขภาพกูสักคำไอ้พวก
ทำไมมาเอามึงคนเดียวอะทำไมมาเอามึงคนเดียว
น่าอร่อยวะ
เฮ้ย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  ว้า มันไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ต้นไม้
โอ้ยเชี่ย
นี่วิ่งดิรออะไรอ่ะ ดูดิดูดิ เอาต่อตอกตอกสู้ตอกสู้ตอกสู้
ไอ้เหี้ย
มาดิ มาดิมาดิ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมทุกคนนะเป็นไงบ้างทุกคนสนุกกันไหมสำหรับ mod ในวันนี้นะครับผมเนาะ ก็เป็น mod ไม่ได้หลอนนะไม่ได้หลอนแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับเป็น mod คลายเครียดนะครับ นะที่เรียกได้ว่าคลายเครียดแต่ว่า เนื่องด้วยเป็น mod ที่ใหม่ด้วยครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอดูผู้พัฒนานะครับผู้พัฒนาเขาอาจจะพัฒนาให้เสร็จแล้วก็อาจจะมีปล่อยตัวเต็มมานะครับซึ่งที่ผมอันนี้มาผมก็ไปหามานะครับจนเจอกว่าจะหาเจอก็ค่อนข้างยากอยู่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้พวกผม2คนแล้วก็อีกบวกหนึ่งนะครับที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่จ้า see you บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยปิดคลิป